นะ ที่ตกหน้าดินนะครับ ตะกร้อวิ่งชิ่งล็อก ระหว่างรอนะ ตีหน้าดินนะเว็บก็ช่วง พักนะช่วงพักก็ เว็บมี แนะนำการ ตะกร้อวิ่งนะ แต่ตอนนี้เป็นตะกร้อวิ่งชิ่งล็อกนะ ตะกร้อวิ่งชิ่งล็อกนะฮะ วัสดุมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีตะกร้อวิ่ง1ลูกนะ สาย PE นะ PE 3ก็ได้นะ แล้วแต่ PE 2ก็ได้นะครับ ลูกหมุน2ตัว ตะขอนะแล้วแต่ชนิดปลาที่เราจะเล่นนะ ก็มีลูกปัด2ลูก แค่นี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีชิ่งหน้าอีก1เส้นนะ ชิ่งหน้าเดี๋ยวเรา ก็ มาดูว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะ การผูกนะไม่ยากนะครับ การผูกตะกร้อวิ่งชิ่งล็อก ข้อดีก็คือของตะกร้อวิ่งชิ่งล็อกก็คือการกินของปลาลดการระแวงนะ เวลาเขาดึง ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวเท่าไหร่นะ แต่เขาให้วิ่งไปสักพักก็มาเจอกับ ตัวลูกหมุน เราก็วัดได้เลยนะฮะมันก็จะแจ้งอาการที่คันเบ็ดได้นะ ก่อนอื่นก็ใช้สายประมาณ1ฟุตนะ10 เซน ในการวิ่งนะ การเปลี่ยนเหยื่อทุกครั้งเราก็สามารถปลด ตรงกิ๊บลูกหมุนออกไปปั้นเหยื่อได้นะ ถ้าเป็นวิ่งอิสระมันก็ต้องยกไปทั้งคันนะ อื่นใส่เสร็จแล้วก็ ใส่ตะกร้อเสร็จก็มี ลูกปัดกันกระแทก1 เมตรนะแล้วก็ผูกที่ลูกหมุน ลูกหมุน1ด้านล่าง ด้านบนนะฮะ อย่างละ1 เมตรนะ นี่ นี่ได้ด้านหนึ่งแล้วนะเพื่อนนะ เสร็จ อีกด้านหนึ่งก็เสียบลูกปัดเข้าไป ลูกปัดเข้าไปนะเสร็จแล้วก็ ผูกสายที่ลูกหมุน เห็นไหมเพื่อนๆจะตีเป็นขนมปังก็ได้นะตีเป็นอาหาร หน้าดินก็ได้นะครับเหยื่อหน้าดินก็ได้ ตะขอเราจะเล่นตะขอเดียวนะ หรือใครจะผูกท้าย2ตะขอก็ได้นะ เว็บวันนี้นะเว็บจะใช้เป็นตะขอเดียว เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงรอปลากินเหยื่อนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นาๆนะน้องๆนะมือใหม่ แล้วก็วิ่งตะขอใกล้ๆอยู่ตรงนี้นะครับเวลาปลาลาก วืบมันก็มาติดตรงลูกหมุนด้านบนนะครับแล้วก็ มันจะแจ้งการที่คันเบ็ดเรานะครับ นี้ใช้ในงานสวายก็ได้ครับตีสวายก็ได้ตี ปลาหน้าดินก็ได้นะครับชุดสายหน้าก็นี่ก็มัด ตะขออีกตัวหนึ่งนะเว็บใช้ตะขอเดียวนะ กรณีที่มีอุปสรรคก็ใช้ตะขอเดียว นะครับ ถ้าอุปสรรคไม่เยอะก็ใช้2ตะขอก็ได้นะครับ ชิ่งหน้านะเว็บไม่เกิน1คืบนะ ไม่ยาวมากนะ ก็ประมาณคืบหนึ่งนะ เห็นไหมฮะคืบหนึ่งจากลูกหมุนมานะ1คืบ ก็ผูก นะฮะ อันนี้นะเว็บก็จะตีเป็นปลาหน้าดินนะปลาหน้าดินใหญ่ก็ยังมีกระโห้นะ ที่สกนะ ก็ลองมาลุ้นดูว่า เราจะได้ปลาอะไรนะวันนี้นะ อีกอย่างหนึ่งเงื่อนนะผูกให้เงื่อนอยู่ด้านหน้านะอย่าอยู่ด้านหลังของนี่ฮะสังเกตนะ ให้เงื่อนอยู่ ผูกปมเงื่อนอยู่ด้านหน้าของตะขอเวลาปลาดึงมันตะขอมันจะฝังไว้เรื่อยๆแต่ว่าถ้า ปมเงื่อนอยู่ด้านหลังนะครับเวลาปลาดึงตะขอมันจะปลดออกนะ ตรงนี้สำคัญนะ พยายามเช็คหน่อยนะครับตัวนี้ ให้ปมเงื่อนอยู่ด้านในนะ อยู่ด้านในของตะขอนะเพื่อนนะ สำหรับน้องมือใหม่นะครับคนมือเก่าๆอาจจะรู้ละอ่ะ ผูกตะขอมันมีเทคนิคน้อยๆอยู่ดึงให้แน่นนะทั้งสายทั้งตัวตะขอนะดึงนะครับ ตรงนี้ก็ไฟลนนิดนึง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เป็นชุดสายหน้าตะกร้อวิ่ง ชิ่งล็อกแน่ล็อกตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ ชิ่งไปชิ่งมาก็เจอล็อกนะ น้องนะ อันนี้ก็เกี่ยวเม็ดโฟมหรือเกี่ยวอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ เกี่ยวเม็ดโฟม ประเภทเหยื่อสดได้นะ เวลาปลาดึงก็ลึงฟืบมาเจอชุดล็อกตรงนี้ก็ดึงคันเบ็ดนะฮะ โอเคครับ